สวัสดีจ้า แม่ยายทิพย์พาเข้าสวนอีกแล้ว เข้ามาหากินหมากละมุดก่อน เข้ามาจอบคือเห็นกระรอกมันกินเปีย เห็นกระรอกมันกิน มันสุกแล้วซะใดบุพี่น้อง พู้นอยู่เทิงต้นพู้น จ้ะ พู้นอยู่เทิงต้นพู้น มา แม่ยายทิพย์สิพาขึ้นไปกิน มาเด้อ ผู้ใดอยากหมากละมุด ยายทิพย์สิพาขึ้นต้นละมุด พู้น มันมีหน่วยสุกบ่ล่ะพี่น้องจ๋า หมากละมุด ของแท้ของสดจ้า สดๆ จากต้น สุกไป โอ้ย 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 พี่น้องป้องปาย เพีย ย่อยยำยางอยู่ นั่น หล่นลงไปแล้ว หน่วยสุกมันร่วงลงไปแล้วพี่น้อง นั่น หน่วยใดมันสุกมันก็หล่นลงไปจ้า พี่ ย่อยยำยางอยู่เพีย ดก ดก เป็นคนป่าคนดอย หากินผลไม้ป่าผลไม้ดอยนี่แหละจ้า โอ้ ละมุดแม่ยายทิพย์ ดกคักดกแน่ เป็นของยายทิพย์คนเดียว กับกระรอก โอ้ เป็นตาแซ่บให้ <laughs> สั่นก่อน สั่นให้มันหล่นพี่น้อง มันงามันอยู่มอๆ พุ้น พุ้นหลายอยู่เด้จ้า พุ้น พุ้น โอ้ หลายคือหยังพุ้น พุ้น มีแต่กระรอกมากิน บ่มีผู้ใดมาเก็บดอก มีแต่แม่ยายทิพย์นี่แหละเก็บ มานั่งหาเลือกเอาแต่หน่วยใดมันเอาได้ โอ้ย หน่วยใดน้อมันสุกน้อ สิพ้อบ่หน่วยสุก หน่วยบ่ใหญ่ดอกจ้า หน่วยน้อยๆ ดก ดก ลงไปเก็บกินอยู่ตารางซุมมันหล่นก่อนจ้าพี่น้อง มาเด้อ มากินหมากละมุดนำกัน จั่งใด๋สะมาดกกะด้อกะเดี้ยแท้ เอ้า แม่นหยังขึ้นมานำนี่ ลงไปเถาะแม่ หมากละมุดเต็มต้นอยู่ หากินปานลิงปานค่าง ขึ้นกินหมากไม้ปานลิง พุ้นมีหมู่ขึ้นมานำอยู่เด้อ ขึ้นมาหยัง ขึ้นมาทำไม โอ้ย หากินหมากไม้พี่น้อง นี่ แต่กี้มันหน่วยใหญ่อยู่จ้า เดี๋ยวนี้มันต้นใหญ่ มันเฒ่าแล้ว มันมีแต่หน่วยน้อยๆ แต่กี้หน่วยใหญ่ใหญ่ ต้นเตี้ยๆ ยืนเก็บเอาอยู่กำแพง เดี๋ยวนี้ต้นมันนั่นหลายปีแล้ว หลายปีจนเจ้าของบ่อยู่ เจ้าของเพิ่นไปสวรรค์หมดแล้ว เหลือแต่แม่ยายทิพย์ล่ะ แม่ยายทิพย์ยังเป็นลิงเป็นค่างหากินอยู่ เอาเลยเบิ่งแหน่พี่น้อง ถ้าขึ้นมานำอีหยัง ขึ้นมาทำไม หือ เธอเป็นกระรอกเหรอ เธอจะมากินละมุดหรือไง นี่พี่น้อง ยายทิพย์ขึ้นหมากละมุดก็มาขึ้นนำแม่ยายทิพย์ บ่แม่นกระรอกเด้อจ้า กะแมว กะแมวกับกะคนมาหากินละมุด พุ้นล่ะ สิพาลงไปเก็บกินหน่วยมันหล่น โอ้ย โอ้ย พุ้นจ้ะ ดกดกเต็มต้นอยู่ หมากละมุด ไหนล่ะ แม่ยายทิพย์ได้ยินเสียงมันหล่นลงมานี่ล่ะ จักหล่นไปไสบุ จ้า จะพาหาเก็บหมากละมุดเนาะ มันหล่นก่อนให้มันสุก สิถ่ายให้เบิ่งใหม่เด้อ สวัสดีจ้า ไปก่อน บ๊ายบาย